ผมบอกพวกเรานะวันหนึ่งพวกเรากินอาหารเข้าไปสารพิษอยู่ประมาณหกอย่าง หกอย่างพวกท่านจดเลยนะพวกท่านจดไป หนึ่งคือน้ำตาล ท่านต้องกินน้ำตาลทุกวัน น้ำตาลในนี้ก็จะมี ข้าวขาวเนี่ย นะ นมเปรี้ยวยาคูเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะแต่พวกท่านก็ชอบกินเพราะมันอร่อยดีนะ แล้วก็ อันที่สองสารกันบูด ลูกชิ้นไส้กรอกมีหมด นะครับแล้วที่น่ากลัวก็คือว่า มันอยู่ในรูปของพลาสติก นะอันนี้ไอ้บางคนมักได้มักง่ายเนี่ย นะอันนี้ผมถามเจอจากเด็กเลี้ยงเอ่อคนที่มีอาชีพเลี้ยง เลี้ยงเด็กนักเรียนอนุบาล ซื้อไส้กรอกมาถุงหนึ่ง มันเข้าเว็บเลย เพราะไม่ใช่ลูกมัน เด็กก็จะได้ไส้กรอกห่วยๆแล้วได้สารพลาสติก กินไปด้วย งั้นพวกท่านไม่มีเวลาส่งลูกไปอนุบาลเนี่ยเขาก็ไปไปทำอะไรลูกท่านก็ไม่รู้กลับมาบ้านเด็กมันก็งองแงงองแง นะ เหนื่อยเนาะชีวิตเรา นะสองแล้วนะหนึ่งอะไรนะน้ำตาล สอง สารกันบูด สาม ผงอร่อย ผงอร่อย อายิโนโมโตะเดี๋ยวนี้น่ากลัวมากตี๋อ้วนชวนหิว นะครับก๋วยเตี๋ยวขายเป็นถุงน้ำ น้ำซุป นะไม่ต้องต้มแล้วถ้าไม่ต้องต้มกระดูกหมูแล้ว ถ้าไม่ต้องอะไรแล้วท่านไปดูหลังร้านของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ นะก็มีรสดีอะไรเกลื่อนไปหมดเลย นะแล้วบอกว่าเอ้ยไม่ต้องใส่ผงชูรสนะในน้ำแกงมันใส่มาหมดแล้วจิ้มจงจิ้มจุ่มเนี่ยเต็มไปหมด สี่ นะครับก็คือเนื้อสัตว์ เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์นี่น่ากลัวมากเดี๋ยว ซี พี มาหาผมบ่อยผมถามเลยนะ ซี พี ว่า เนื้อไก่เนี่ยเขาเอาอะไรเลี้ยง อ่าผมบอกให้ มีสารโปรตีน ที่ไก่ต้องกินกินเสร็จไก่มันก็โตปอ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 แล้วพวกนี้ต้องควบคุมอยู่ในอุณหภูมิ แล้วก็นั่งกินนอนกินถึงเวลาฆ่า แล้วก็จะมี ยาปฏิชีวนะเพราะพวกนี้เชื้อโรคเยอะ และเวลาท่านไม่สบายเนี่ยท่านกินไก่เนี่ยท่านหายเลย เจ็บคงเจ็บคอเพราะมันมียาปฏิชีวนะเต็มไปหมด เนาะ ผงทั้งนั้น นะฮะ อันต่อมา มีอะไร น้ำตาล ผงชูรสสารกันบูด เนื้อสัตว์อ่า ผงอร่อย อ่าผงอร่อยแล้วนะ สุดท้ายเนี่ยนะ ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าแมลงจากไหน ผัก แอปเปิ้ล เคลือบทำไมต้องเคลือบรู้ไหม มันสวยมันขายได้ แล้วมัน ไม่ให้แมลงมาตอม เห็นไหมเห็นปลาสลิดไหม มีแมลงตอมไหมมันฉีด ดี ดี ที เนาะเห็นเขาว่านะผมยังไม่เคยเห็นนะ แต่น่าจะมีเนาะ ใช่ไหม แล้วท่านกินอะไรเข้าไปอ่ะ ท่านตึงกันไปเปล่า ท่านมาสายกลางท่านเจออย่าง ครบยังครับ ห้าอย่างใช่ไหม อีกอย่างอะไรอ่ะ อืมน่าจะครบแล้วห้าอย่าง ห้าอย่างท่านกินทุกวันเลย แล้วข้าวนี่น่ากลัวนะข้าว ข้าว นะ สารเคมีทุกอย่างอยู่รอบตัว ฟอร์มาลีนเนาะฟอร์มาลีนใน ฟอร์มาลีนยากันบูด ยากันบูดตะกี้มียากันบูดยัง อ่ามีแล้ว อ่า เกลือไม่ใช่ของดีครับใครที่เป็นความดันสูงจะทำให้ความดันสูงขึ้น ไม่ไม่เกลือมันมันไม่ได้อยู่ในนี้หรอกเราก็กินน้อยๆอย่ากินของเค็มครับ จ้า
กาแฟนะคะที่บอกว่าทานกาแฟดำ
อ่า อ่า
ที่ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยอ่ะดีจริงหรือเปล่าคะ
อ่า อ่า กินทำไมล่ะครับ กาแฟมันบีบหัวใจ แล้วส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าโอ้กินแล้วตาสว่างก็ไปนอนสิ ผมเนี่ยไม่กล้ากินกาแฟหรอกแต่ผมชอบ ดม เวลามีคนมา offer คือมาจะมาซื้อเลี้ยงผมนะผมมาซื้อมาแล้วมาตั้งไว้แล้วกัน เรากินแล้วมันนอนไม่หลับเรา เราเหนื่อยเหนื่อยเราเพลียเพลียหลับไปหน่อยงีบไปหน่อยทุกท่านไปงีบหน่อยนะตอนสี่โมง งีบสักสิบห้านาที ยี่สิบนาที สว่างเลย ตาสว่างขึ้นเยอะเลยนะครับ นะ